ดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ
โอ
กับน้องเพลงอีกแล้ววันนี้ก็จะมา
้บอ
รีวิวของต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของน้องเพลงนะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็มาเราไม่ทันตั้งตัวเลยอะ
เอาวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ของพี่เขาฟังทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราไปเอาให้นะคะ มันอยู่นู่น แป๊บนึงนะ ตูมนี่นะจ๊ะมาแล้วสกุชชี
เรียงลำดับอัน่ดับที่ชอบใน TikTok มันโละบาลังเลย
อันดับ อันดับสิบก็คือชอบมากนะคะ
อันดับสิบไม่ชอบ
เอ้ยอันดับสิบไม่ชอบนะคะ ขออภัยค่ะ
อันดับที่หนึ่งชอบมาก
เหนือชอบมาก
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เลือกก่อนเดี๋ยวพี่อันดับที่สิบอันนี้ให้ไปดู
อ่า อันดับที่สิบก็เป็นอันนี้นะคะ บางคนไม่ชอบเลยเราก็ไม่ชอบ
โอเค
มากอะ
ต่อไปก็
เดี๋ยวฟางทำแล้วต่อไปก็อันนี้นะคะขนมปังแผ่น
ต่อไป
มองเห็นไหม ไม่มองเห็นเลยหน้าเราอะกล้องมันเล็กอะ เห็นไหมอะ กล้องมันไม่นั้น แล้วก็นี่ น่ารักปังน่าจะแบบถ่ายต่อไป คัพเค้กนะคะเป็นเค้ก ก็สวยอยู่นะ ไม่เหมือนกันนะ เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกัน ไม่นุ่มไม่สโลว์เลย แล้วก็
กล้อง
แล้วก็ต่อมา ชอบที่สุดเลย อ๋อเหรอยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึง นี่นะ
อันนี้อันดับที่สาม
อันดับที่สามนะอันเนี้ย แต่ว่าทำไมก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าอันเนี้ยเราชอบสุดๆแล้ว ก็ทำไมอ่ะอันเนี้ยก็จะโล
มันตำหนิเยอะไปหน่อยเองเพลงต้องให้โดนกล้องดีเดี๋ยวไม่เห็น
นี่นะคะ
อันดับที่หนึ่งที่ชอบอันนี้สโลว์แล้วสโลว์ที่สุดแล้ว
อันนี้สโลว์ที่สุดแล้วนะแล้วก็นุ่มที่สุดแล้ว นี่
เอาไปแช่ตู้เย็นเกือบสโลว์เท่าลูกพีชเลยอ่ะ
นะคะ
เคยเอาไปแช่ตู้เย็น
โอ้เจ็บเลย
เพลงทำยังไงอ่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบายยูฟังสวัสดีก่อน
มาดาไปก่อน
เอา